ครับสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ครับ มีเรื่องจะมาให้ดูครับบรรยากาศครับ มันน่าจะเป็นหน้าฝนตกครับ นี่ครับ อู่ครับน่าจะนั่งได้สองคนครับเพราะว่า เปนอนลืมขอโทษครับลืมพูดผิด เป ตอนนั้นก็มีเถียงน้อยครับ และก็ ไม่มีอะไรตรงนี้เลยไม่มี ผม ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับน้ำน่าจะน้อยครับ เพราะว่าเขาจับปลากันได้ครับ จับปลาได้เยอะผมก็จับไม่ได้ ยากผมก็มาจับ แต่ว่านี่ครับ บรรยากาศครับเฮ้ยมีมะขามด้วยครับมะขามนั่นนะครับมะขาม ต้นใหญ่ที่สุดเลยครับ ใหญ่ที่เขาไม่เคยว่าเลยครับ ย่าผมน่าจะรู้เลยว่า ต้นมะขามเก่านี้นะครับจะมีดูครับกกชาตินะ ถ้ามีคนมาตัดล้มใส่ตรงนี้ครับ ผมว่าไม่ให้ทำครับ ดูครับตัวดินครับ ป่าตัวดินครับ มันน่าจะ ผมไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรไหมไว้มีแต่กระ ลำอะไรก็ไม่รู้ครับไม่เข้าใจแต่ว่านี่เลยครับ ก็ไม่ไปครับและแต่ว่า ผมก็ได้อย่างนั้นผมก็รู้เลยว่าที่นี่ครับน่าจะหนาวครับ บ้านใครครับหนาวหรือว่ากรุงเทพหนาวหรือว่าที่ไหนหนาวครับ ก็ อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวไปด้วยใครไม่ใส่ ก็เล่นไปเลยครับแล้วแต่คุณครับ กลัวไม่กลัวเป็นไข้หรอนี่ครับ เจ้าของสวนครับ สวนครับ ดูนะครับ เจ้านายสวนครับ ผมเนี่ยครับ ก่อนนี่เลยครับ เถียงน้อยครับที่คนไม่เคยและก็ดีเลยครับ คนที่ไม่เคยเห็นนะก็จะรู้เลย